สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมในช่องตามบีมมานะครับผม ฝนตกนิดหน่อยนะครับผมวันนี้นะครับผม อ่ะใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามบีมมาครับผมหากชมคลิปและถูกใจนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจช่องตามบีมมาด้วยนะครับผม แล้วก็สามารถนะครับเข้าไปหารับชมคลิปคลิปอื่นๆได้ในช่องตามบีมมา อีก มากมายหลากหลายคลิปเลยนะครับผม ส่วนวันนี้นะครับตามมาชมกันครับผมว่าจะทำอะไรอีกแล้วนะครับผม มาดูกันครับผม ทำอะไรได้ไหมวันนี้
แกงปลากับหน่อไม้ดอง
แกงปลาได้เหรอ
ปลาพง
แกงเหมือนเรือแกง
แกงส้มปลาพงกับหน่อไม้ดองวันนี้
วันนี้นะครับผมมาทำแกงส้มปลากะพงกับหน่อไม้ดองครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลยครับผมว่าใช้อะไรบ้างนะครับแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับวันนี้
อืม
อ่ะมาดูกันครับผมว่ามีอะไรบ้างครับผมอันดับแรกนะครับมีกะปินะครับผมมีพริกสดนะครับมี กระเทียมมีอ่า ขมิ้นนะครับมีเกลือแล้วก็มีมะขามเปียกนะครับแช่น้ำอยู่นะครับผมแล้วก็มีอ่า หน่อไม้ดองเองนะครับผมแล้วก็ปลากะพงนะครับหนึ่งตัวนะครับผมซื้อมาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับผมเดี๋ยวไปดูการตำเครื่องกันเลยครับผม ใส่ลงไปแบบนี้ น่าจะต้องซื้อเครื่องกินบ้างครับผมขี้เกียจตำครับผม อันนี้นะครับก่อนทำอาหารนะครับผมต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับผม
ล้างแล้วนี่
ก่อนทำอาหารนะครับผม
ล้างสะอาดเลยว่าหมดแล้วปลาด้วยกันล้างตั้งไว้
เด็กๆนะครับทุกคนที่ดูอะไรประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับผม แล้วก็ตำเหมือนเดิมครับผม
ทิม
ตำให้ละเอียดนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมา
การตัวเบียทิม
ใส่กะปิอีกครั้งนะครับเหมือนเดิมนะครับผม
น้ำต้มหนาว
อ่ะประมาณนี้ครับผม มาเริ่มแกงกันเลยครับผมตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าครับผมรอน้ำเดือดนะครับ อืม ใส่เครื่องแกงส้มลงไปเลยครับผม แล้วก็รอเดือดอีกสักหนึ่งรอบนะครับผม ให้เดือดสักนิดก่อนไหมนี่
อืมไอเลือดไอเดี๋ยวกวนให้นั่นกวนใส่น้ำลายทุกคน
อืม อ่ะ เดี๋ยวใส่น้ำล้างครกเข้าไปด้วยนะครับผม เสียดายครับผม อืม อ่ะเดี๋ยวมาใส่
ใส่หน่อไม้
หน่อไม้กันเลยครับผม
ใส่หน่อไม้
ใส่หน่อไม้ครับผม
หน่อไม้ดอก หน่อตรง
อืม
หน่อตรงนี่
เอาไปตรง
อืม
หน่อไม้มันสุกยากนะครับผมก็ใส่ไปก่อนนะครับหน่อไม้ดองนะครับผมอ่ะกดให้จมนิดนึง กดให้จมนิดนึงนะครับผมก็ได้แล้วครับผม ตามด้วยเนื้อปลากระพงของเราเลยนะครับผมหนึ่งตัวนะครับผม ประมาณนี้ครับผมหมดแล้วนะครับผมไม่ต้องไปคนมันนะครับผม
แกงให้สุกดีเลย
ให้มันเดือดให้ดีให้สุกให้ดีก่อนนะครับถึงจะไปคนมันนะครับผม น้ำมะขามเปียกครับผม ใส่ไปเลยน้ำมะขามเปียกนะครับสีมันแบบอาจจะเข้มกว่าใช้น้ำมะนาวนะครับผม แต่ทีนี้ก็เซ็ตเลยใช่ไหมตอนนี้ก็เดี๋ยวก็ชิมเลยนะ ก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวลองมาชิมดูครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ น่าจะเสร็จแล้วเลยครับผม ครับผมเสร็จแล้วครับแกงส้มปลาพงกับหน่อไม้ดองครับผม อืม สวัสดีครับผมสวัสดีกล้องด้วยนะครับผม สวัสดีนะครับทุกคนที่รับชม คลิป คลิปนี้จนถึงตอนนี้นะครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับกินคนเดียวนะครับวันนี้นะครับไม่ค่อยได้นั่งกินคนเดียวหลายคลิปเลยนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับผมวันหยุดของใครๆหลายๆคนนะครับผม ก็เลยแบบ อันนี้เป็นมื้อเที่ยงของผมนะครับผมมื้อช่วงเที่ยงช่วงบ่ายของผมนะครับผม นี่ครับผม แกงส้มปลากระพงนะครับหน่อไม้ดองนะครับผม ปลากระพงตัวนี้นะครับผม ซื้อมาจากตลาดนะครับผมรู้สึกว่าตัวหนึ่ง ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับผมถ้าจำไม่ผิดตัวละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับผมแล้วก็หน่อไม้อันนี้นะครับเป็น เป็นหน่อไม้หน่อไม้ที่อยู่หลังบ้านผมนะครับผมแล้วก็แม่ผม ดองเองนะครับผมมีเยอะมากครับผมคือแบบ ถ้าจะแกงส้มแกงเหลืองอะไรแบบนี้ก็ ก็ต้องแกงกับหน่อไม้ดองก่อนนะครับผมเพราะว่าหน่อไม้ดองมีเยอะมากครับผมบ้านผมนะครับผม แล้วก็ส่วนอ่า ส้มนะครับวันนี้นะครับก็ใช้เป็น มะขามเปียกนะครับผมเพราะว่า ไม่มีมะนาวครับผมมะนาวที่ต้นแบบไม่มีเลยนะครับผมแล้วก็มะนาวราคาแบบขึ้นด้วยนะครับผม ก็ ลองกินอ่า มะขามเปียกไปดูก่อนครับผม <laughs> ลองชิมกันเลยครับผม แกงส้มปลากะพงนะครับผม อืม ผมอยากกินแบบ นึ่งมะนาวด้วยครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าไว้โอกาสหน้าไว้ทำกันนะครับผม อืม มันมันจะมีความเปรี้ยวจาก มะขามเปียกนะครับแต่น้ำมะขามเปียกมันจะมีแบบความหวานออกมานิดนึงด้วยนะครับผมแล้วก็ความเปรี้ยวจากหน่อไม้ดองนะครับผม แล้วก็ส่วนเนื้อ เนื้อปลานะครับเนื้อปลากะพงอร่อยอยู่แล้วครับผม เนื้อปลาเขาดีอยู่แล้วนะครับผมปลากะพงเนี่ย ต่อไปลองหน่อไม้บ้างครับผมหน่อไม้ที่คุณแม่ดองครับผม อืม กำลังดีครับผมไม่เปรี้ยวไม่เค็มนะครับผม หน่อไม้นี่กำลังดีเลยครับผมไม่ ไม่เปรี้ยวเท่าไรเลยก็ไม่เค็มเท่าไรนะครับกำลังดีอ่ะดีมากๆครับผม พอร่อยครับผม ลองน้ำแกงส้มนิดนึงครับผม อืม ไม่ผิดหวังครับผม แบบน้ำ น้ำแกงนะมันได้จากแบบปลามาด้วยครับผมกลิ่นปลานะครับแล้วก็ เนื้อปลากะพงมันอร่อยอยู่แล้วครับผม ไม่ใช่ง่ายๆอยู่แล้วครับเนื้อมันนะครับ มีความอร่อยในตัว อืมอืม หน่อไม้บ้าง อืม แล้วก็ปลานิดหนึ่งครับ ใกล้จะอิ่มแล้วครับผม อืม มากินข้าวด้วยกันครับผมลืมชวนนะครับผมคลิปนี้นะครับ ใครที่รับชมคลิปอยู่ตอนนี้นะครับผมไปตักข้าวนะครับแล้วก็มากินแกงส้มปลากะพงด้วยกันครับ ลืมชวนขออภัยด้วยครับผมวันนี้ <laughs> กินคนเดียวนะ ใครที่เงาๆนะครับผม อยู่หออยู่คอนโดเงาๆหรือว่าแบบอยู่บ้านคนเดียวเงาๆนะครับผม ตักข้าวแล้วก็มากินนะมามาพูดคุยกันเลยนะครับผม วิธีการที่พูดคุยกับผมนะครับก็คือคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับผมผมจะเข้าไปตอบทันทีนะครับผม ที่ผมว่างนะครับผม แต่ผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วครับผม อยู่คนเดียวเหงาๆครับผม คอมเมนต์ช่องตามบีมมาได้เลยครับผม อืมประมาณนี้ครับผมคลิปนี้ อิ่มเรียบร้อยแล้วครับผม นะครับวันนี้นะครับแกงส้มปลากะพงนะครับกับหน่อไม้ดองครับผม ใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องตามบีมมาด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับที่สำคัญนะครับฝากกดติดตามให้ช่องตามบีมมาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม